เฮ้ย ดูสิ ขยะเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลย
มันก็มีอยู่ทุกวันนั่นแหละขยะอะ
พี่เค้กพี่ต้นกล้าทำอะไรกันเนี่ย
ก็กำลังหายใจอยู่นะสิ
เนี่ยมีถังให้ทิ้งก็ไม่ทิ้งกัน พอทิ้งก็ไม่แยกขยะ เดี๋ยวพอฝนตกลงมานะ ก็เป็นแหล่งที่อยู่ของยุงลายอีก แล้วดูสิสกปรกไปกันหมด บรรยากาศการเรียนก็แย่ แล้วพอนำไปกำจัดด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะ ก็เป็นปัญหามลพิษอีก สร้างผลเสียให้กับร่างกายนักเรียนและครู
ทุกคนทำอะไรกันอยู่น่ะ
กำลังคุยเรื่องขยะกันอยู่นะสิ ดูสิ ขยะเต็มไปหมดเลย
จริงด้วย หนูเห็นที่โรงอาหารยังขายของที่ใส่พลาสติกอยู่เลย แก้วเอยถุงพลาสติกเอยสารพัด แถมยังไม่พอนะ ยังไปซื้อของที่เซเว่นมากินอีก กินเสร็จก็ทิ้งไว้อย่างนั้น หรือที่สหกรณ์โรงเรียนก็ยังมีขนมขบเคี้ยวที่ใส่ถุงพลาสติกอีก
ไม่ใช่แค่นั้นนะ นักเรียนที่ห่อข้าวมาทานที่โรงเรียน เขายังใส่ถุงพลาสติกมา แถมยังไม่พอนะ คนที่มาเยี่ยมเยียนที่โรงเรียนเราอ่ะ เขาจะมองว่าโรงเรียนเราไม่ดีอีกด้วย
ทุกคน ฉันมีของมาฝากด้วย
เฮ้ย ของอะไรน่ะ
ไม่บอกไม่บอกไปแกะดูที่บ้านตัวเองละกัน
โอเค
ว่าแต่ทุกคนกำลังคุยอะไรกันอยู่อะ
ก็คุยเรื่องปัญหาขยะภายในโรงเรียนนะสิ
จริงด้วยไม่ได้มีแค่ในขยะในโรงเรียนนะ เมื่อวานนะฉันไปในเมืองมาใช่ไหมตอนที่พ่อฉันขับรถผ่านอะมีขยะเต็มตลอดสองข้างทางเลย ซึ่งจุดนั้นนะนะเป็นทางเชื่อมระหว่าง หมู่บ้านในตำบลแม่สันกับปากทางเมืองยาวแหละระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรได้ มีทั้งขวดแก้วขวดพลาสติกถุงพลาสติกมีถุงฉี่ด้วยนะมีถุงแพมเพิร์สด้วยมันทำให้ทัศนียภาพในการมองตลอดสองข้างทางนะดูแย่ลงไปเลย
ใช่ใช่หนูก็เห็น แล้วพวกพี่รู้ไหมว่าขยะพวกนี้มาจากไหน
เท่าที่สังเกตอะนะก็มาจาก รถขนคนขับรถไปทำงานก่อสร้างรถโดยสารรถรับส่งนักเรียนพวกที่ขับรถสัญจรอะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งสาเหตุก็มาจากการขาดจิตสำนึกกันทั้งนั้นอะ
งั้นเราจะแก้ปัญหาในโรงเรียนและชุมชนอย่างไรดีล่ะ
อืมการที่เราจะทำให้ขยะลดลงหรือว่ามีเลยอะนะเราก็ต้องพัฒนานิสัยและปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียนทุกคน
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ก็คงต้องทำโครงการอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อให้ขยะมันลดลงอ่ะ
ด้วยเห็นด้วย แต่ว่าเรามาตั้งชื่อโครงการว่าอะไรดีอ่ะ
ชื่อโครงการดีไหมขยะจะสูญพันธุ์เพราะคนมหัศจรรย์อย่างเรา
เฮ้ย สุดยอดไปเลย งั้นเราไปลุยกันเลย
โครงการขยะจะสูญพันธุ์เพราะคนมหัศจรรย์อย่างเรา เราเริ่มจากการประชาสัมพันธ์โครงการให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรภายในโรงเรียน ให้ช่วยกันลดปริมาณขยะภายในโรงเรียน หลังจากนั้นนักเรียนแกนนำให้ความรู้เกี่ยวกับขยะและการคัดแยกขยะ รวมถึงได้เรียนเชิญวิทยากร ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าในชุมชน มาให้ความรู้เพิ่มเติม และได้ติดป้ายไวนิลเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การลดขยะภายในโรงเรียน
ป้าเจ้าเอาน้ำหนึ่งแก้วเจ้า สำหรับโรงอาหารของพวกเรานะคะ พวกเราได้มีการลดใช้พลาสติกอย่างต่อเนื่องค่ะ เช่นหนึ่งนะคะ พวกเราได้มีการใช้ขวดที่เตรียมมาจากบ้าน แทนการใช้ขวดน้ำพลาสติก หรือว่าแก้วน้ำพลาสติกค่ะสองนะคะ พวกเรานะคะได้มีการใช้ปิ่นโตแทนการใช้ถุงพลาสติกค่ะ และสามค่ะ พวกเราได้มีการลดจำหน่ายขนมขบเคี้ยวหรือว่าไอศกรีมที่มีพลาสติกในการบรรจุภัณฑ์ค่ะ
มีการจัดตั้งทีมงานเพื่อคอยสอดส่องดูแล โดยรับสมัครจากคนที่มีจิตอาสา จากนั้นก็แจ้งบทลงโทษให้นักเรียนทุกคนได้ทราบ และหักคะแนนพฤติกรรมในกรณีที่กระทำผิด
และสุดท้ายเราได้จัดตั้งธนาคารขยะภายในโรงเรียน โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงาน สอง รับสมัครสมาชิก สาม แจ้งรายละเอียดให้กับสมาชิกได้รับทราบ และลงหุ้นคนละ ห้า บาท เพื่อนำเงินไปเป็นต้นทุนในการทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับขยะ สี่ ให้สมาชิกนำขยะมาขาย โดยการนัดวันกับทางร้านรับซื้อของเก่า และนำเงินมาฝากธนาคารหรือบริจาคเข้ากองทุน ห้า จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย หก สรุปบัญชีรายรับรายจ่ายประจำปี เจ็ด นำเงินปันผลมอบให้แก่สมาชิก หรือนำไปเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน
ยังไม่หมดแค่นั้น ในชุมชนเราก็มีการดำเนินกิจกรรมเช่นกัน ไปดูกันเลยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง หนึ่ง ประสานงานให้ความร่วมมือกับอบตแม่สันและเทศบาลตำบลเมืองยาว สอง ขอความร่วมมือจากอบตแม่สันและเทศบาลตำบลเมืองยาวให้การสนับสนุนการดำเนินงานโดยการทำหนังสือถึงผู้ใหญ่บ้านให้มีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายรวมทั้งการวางมาตรการสร้างกฎระเบียบเมื่อมีการทิ้งขยะตามสองข้างทาง สาม รณรงค์ประชาสัมพันธ์โครงการโดยการทำคลิป ติ๊กต็อก เพื่อให้ชาวบ้านเข้าใจและรับทราบงดทิ้งขยะบริเวณสองข้างทางรวมไปถึงติดป้ายไวนิลเพื่อรณรงค์
หยุดห้ามทิ้งขยะตามรายทางนะคะ
เพราะการทิ้งขยะตามรายทางจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี
ต้องกี่ยอดผู้ติดตาม ต้องกี่ยอดกดใจ ต้องกี่ยอดคอมเมนต์ ต้องกี่ยอดกดแชร์ ถึงจะไม่ทิ้งขยะตามรายทางกันล่ะคะ
สี่ ให้ความร่วมมือกับอบตแม่สันเก็บขยะสองข้างทางเดือนละหนึ่งครั้ง ห้า จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การไม่ทิ้งขยะบริเวณสองข้างทางโดยการทำคลิปวิดีโอและมอบรางวัลให้กับผู้ชนะ
อีไอพวกขยะสกปรก
พูดกับเพื่อนแบบนี้ได้ยังไง
ใช่มันเป็นอาชีพสุจริตนะ
ช่างพวกเธอไปละ
พลอยเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร
ช่างเถอะรีบไปเรียนภาษาไทยกันเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว
ตอนพักกลางวัน
นี่พวกเธอครูบอกให้พวกเราไปเก็บขยะกัน
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ใช่
งั้นไปกันเถอะ
เก็บทำไมขยะวะสกปรกก็สกปรก
อ้าวตีล่ะไม่มาเก็บขยะได้เหรอ
คนอย่างนั้นจะมาเหรอ
นั่นสิขี้เกียจก็ขี้เกียจ
งั้นไม่เป็นไรก็เก็บไปแค่นี้ก็ได้
เคเค
หนึ่งนาทีต่อมา
วันนี้ขยะทำไมขยะเยอะจัง
แล้วทำไมเขาถึงทิ้งขยะล่ะ
ก็เขาไม่รู้จักการแยกขยะไง
ใช่นั่นสิ
บ้านหลังใหญ่ๆนั่นของใครอ่ะ
ก็บ้านพลอยไง
พ่อพลอยเป็นคนเก็บขยะไม่ใช่เหรอ
นี่เธอยังไม่รู้ว่าขยะมีประโยชน์มากมายมาเดี๋ยวพวกเราจะเล่าให้ฟัง ถังขยะสีน้ำเงินสามารถคัดแยกขยะทั่วไปได้เช่นโฟมพลาสติกเป็นต้น
ถังขยะสีเขียวสามารถคัดแยกขยะที่ย่อยสลายง่ายเช่นเศษอาหารเป็นต้น
ถังขยะสีแดงสามารถคัดแยกขยะอันตรายได้เช่นหลอดไฟ ขวดแก้วเป็นต้น
ถังขยะสีเหลืองสามารถนำมาใช้ใหม่ได้เช่นขวดพลาสติกกล่องกระดาษเปล่าเป็นต้น
เห็นไหมห้ามข้ามห้ามค่าประโยชน์ของขยะเพราะขยะทุกประเภทมีประโยชน์
อืมอืมเข้าใจแล้ว
ไปกลับกันเถอะ
หก จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในหมู่บ้านทั้งสองตำบลโดยให้นักเรียนในหมู่บ้านนั้นเป็นผู้ประชาสัมพันธ์เอง เจ้า เสียงที่ท่านได้ยินนี่เป็นเสียงตามสายของหมู่บ้านบ้านมะยามเหนือ วันนี้น้องๆมาจากโรงเรียนแม่สันวิทยาจะ
จากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกหลังคาเรือนนะครับ ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสน้องได้มาประชาสัมพันธ์
สุดยอดไปเลย พวกเรานี่มันสุดยอดจริงๆ
ดูสิ ตอนนี้โรงเรียนและชุมชนของเราสะอาดขึ้นมากๆเลย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วสิ เพราะหลังจากที่พวกเราดำเนินโครงการขยะจะสูญพันธุ์เพราะคนมหัศจรรย์อย่างเรา นักเรียนในโรงเรียนแม่สันวิทยา และชาวบ้านในตำบลเมืองยาวแม่สันก็มีจิตสำนึกพลเมืองขึ้นเยอะเลยนะสิ ต้องขอขอบคุณคุณครู นักเรียน และชาวบ้านในชุมชนที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้นักเรียนโรงเรียนแม่สันวิทยา ก็ไม่ค่อยนำอาหารเข้ามากินในโรงเรียนกันแล้ว แต่ถ้าจะนำเข้ามาก็จะเป็นการห่อปิ่นโตแทน ส่วนการใช้ขวดพลาสติกเดี๋ยวนี้ก็มีใช้ลดลงแล้ว
และตลอดสองข้างทางก็ไม่ค่อยมีขยะแล้วล่ะ เพราะรถที่สัญจรไปมาก็มีถังขยะบนรถแทบทุกคัน
ดีแล้วดีแล้ว โครงการขยะจะสูญพันธุ์เพราะคนมหัศจรรย์อย่างเรา นี่มันสุดยอดจริงๆ
สุดยอดจริงๆนั่นแหละ ไปกันเถอะ